สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับ พี่น้องอยู่ในสำนักงานตอนนี้นะครับ พี่น้องครับโอ้แต่วันนะครับโอ้ฝนขึ้นสีเบิดแล้วตีเนาะปานนี้ครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับถ้ามันฝนเศร้าก็เศร้าเป็นเปียอาทิตย์พุ่นละครับ พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ พี่น้องนี่ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับย่ำค่ำย่ำแลงบรรยากาศในสำนักงานคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องโอ้ทางพุ่นกับสีแหล่ๆอยู่แต่ทางพี่มันฟ้าโล่งนะครับบรรยากาศคือเก่านะครับ ในสำนักงานนะครับ ในคลิปสองมื้อนี้นะครับ พี่น้องอืมบรรยากาศรอบๆในสำนักงานอย่าเพิ่งเบี้ยกันเด้อนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็บ่มีหยังไทยก็ไทยบรรยากาศในสำนักงานก่อนนะครับ พี่น้องพอได้ให้พี่น้องคลายเครียดนะครับ กับบรรยากาศนี่มื้อนี้ก็อยู่กับพ่ออ้วนคือเก่านะครับ พี่น้องตะเวนลับขอบฟ้านะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่านะครับจานร้อยนะครับ พี่น้องกำลังมาได้ยินข่าวว่าสิเอาเห็ดเพาะมาให้พ่ออ้วนนะครับ เดี๋ยวจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ในสำนักงานก่อนนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศยามค่ำยามแลงโอ้บรรยากาศดีเพราะย่างเล่นนะครับเสี่ยอ๊อกก็สิย่างเล่นอยู่สิละซุมื้อนะครับย่างเล่นนำทางยามค่ำยามแลงก็ย่างออกกำลังกายนะครับนี่ย่างออกกำลังกายเมื่อกี้ก็ปัดกวาดนี่ปัดกวาดลานปูนนะครับใบไม้หลายปัดกวาดออกจักหน่อยนะครับเทิงครัวนี่พอได้ออกกำลังกายนะครับ พี่น้องส่วนบ้านอาจารย์นักดนตรีบ่เปิดไฟเด้อครับพี่น้องประหยัดไฟก่อนนะครับยามคนบ่อยู่บ่เป็นหยังนะครับเปิดแต่ไฟกับครัวว่านะครับนี่พี่น้องบรรยากาศในสำนักงานนะครับ พี่น้องครับนะครับคล้องจานลอยอยู่นะครับ พี่น้อง ถ้าจารย์ลอยได้ยินข่าวว่าเรา สิไปซื้อเออเราได้เห็ดเพาะมาฝาก นะครับมาฝากพ่ออ้วนนะครับ ก็แม่นเห็ดเพาะก็แม่นมื้ออื่นพุ่นละจังสิได้แกงนะครับมื้อนี้ก็ ซื้อมาม่ามาต้มกับพ่ออ้วนสองคน นะครับซื้อมาม่ามาสี่ห่อ ผู้ละสองห่อก่อนนะครับ กินไปยามแลงบ่ค่อยกินหยังหรอกครับพี่น้อง ยามแลงก็ต้มมาม่าเนี่ยต้มข้าวเนี่ยนะครับ นี่ครับพี่น้องกอกๆแก๊กๆน้ำนี่แหละ พอได้พี่น้องเบิ่ง นะครับ บรรยากาศดีๆโอ้ลมพัดลมเย็นนะครับพี่น้อง ลมพัดลมเย็น นะครับนี่ ท้องฟ้า อัปเดตช่วงยามค่ำยามแลงนะครับ พ่ออ้วน พ่ออ้วนอาบน้ำบ่ พ่ออ้วนก็อาบน้ำอยู่นะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนั้นนี่บ่มีอย่างไรนะครับพี่น้องก็มานะครับเฮ็ดคลิปทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่า นะครับพี่น้องเพราะได้ บ่หายเหงานะครับในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องเสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่กดติดตาม นะครับให้กำลังใจ นะครับในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับเป็นจังไดเนาะผู้ใดถือ หวยรวยเบอร์แน่บ่เนาะนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขอให้ มันๆเด้อกับผู้ถือหวยนะครับพี่น้อง นะครับผู้บ่ถือก็สู้ต่อไป นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ ก็มา ทักทายพี่ทักทายน้องที่คือเก่านะครับพี่น้องบรรยากาศน้ำ แรงๆในสำนักงานนะครับสีเงียบๆอยู่นะครับ บรรยากาศก็สีเงียบๆอยู่ดูก็พ่ออ้วนสองคนพี่น้องเลยนะครับ นี่แหละยามแลงก็เฝ้า อยู่นี่แหละครับพี่น้องเนี่ย เปียประจำกายนะครับนี่แหละเฝ้า เบิ่งคนออกคนเข้านะครับพี่น้อง เบิ่งคนออกคนเข้าว่าเป็นจังไดแน่นะครับ บรรยากาศ พี่น้องท้องฟ้าก็โอ้ งามท้องฟ้า มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ คว้างถ่ายจานลอยอยู่นะครับพี่น้อง ว่า ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเอาเห็ดเผาะมาให้นะครับ ให้ของพ่ออ้วนละ เอฟ ซี ซื้อให้พ่ออ้วนนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ซื้อเห็ดเผาะมานะครับ นายเพิ่นก็สิมาไลฟ์สดอยู่นี่แหละนะครับจารย์ร้อย แต่ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ อัปเดตในสำนักงานนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะนะครับ ยังให้ข้อยมาเบิ่งในช่องเสี่ยอ๊อกอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องครับ นี่มันก็สีมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อนะครับ พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เปิดแฟลชนะครับ ดูสิแล้วพี่น้องเงียบบ่นะครับ นั่นได้เข้าซ้อมเว้ยหมอลำเนาะ นั่นได้คึกคืน นั่นได้ตะกี้ก็ซ้อมหมอลำก็ซ้อมอยู่นี่แหละครับพี่น้อง คึกคืนเด้นะครับ ผู้ไลฟ์สดขายของก็ขายของนะครับ นี่ นี่ครัวนี่ก็สิมีศิลปินนะครับ มานั่งเล่นไลฟ์สดกัน โอ้ม่วนนะครับ เดี๋ยวละช่วงปิดฤดูกาลก็สิเป็นสีเงียบจังซี่ล่ะพี่น้องก็สิอยู่แต่เสี่ยอ๊อกพ่ออ้วนนี่ล่ะเฝ้าสำนักงานนะครับ นี่ก็สิอยู่จังซี่ล่ะครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจครับ จักหน่อยเฮาก็ปิดฤดูกาลเดือนสิ้นเดือนหน้า เออ สิ้นเดือนนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ปิดฤดูกาลแล้วนะครับ พี่น้องก็คงสิคิดฮอดเนาะกับหมอลำนี่ครับ หมอลำก็สิอยู่เปแหน่อยู่โต๊ะแหน่นั่งกินข้าวแหน่นะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับช่วงแลงๆโอ้พอมาแล้วผมก็สิน้ำตาไหลนะครับพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆหมอลำยังแตกคึกคืนแต่ตอนนี้ก็กลับบ้านกลับช่องกันเบิดแล้วนะครับ อ่ะเฝ้าสำนักงานก่อนนะครับ มันจังเทียนก็เหงาดิพี่น้องอยู่สำนักงานกับพ่ออ้วนนี่กับเสี่ยอ๊อกนะครับบางเที่ยก็เหงาอยู่นะครับ แม่งบ่มีหมู่ปากหมู่เว้านี่โอ้มีแต่ใครแน่ที่ไลฟ์สดกับพี่กับน้องแหละทักทายพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวจังสิมาพบกับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวดิ้งข่าวอาจารย์ลอยมาแล้วก็สิหายเงียบอยู่ดอกนะครับอาจารย์ลอยมาแล้วสิมีหมู่ปากหมู่เว้าแน่อยู่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพิ่นอ่ะเดี๋ยวจังมาพบกันในคลิปต่อไปครับ